สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดภาษานะคะ วันนี้นะคะครูเก๋จะมานำเสนอนะคะ วัตถุที่มีหอนำกันค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆวัตถุชิ้นแรกหรือสิ่งของชิ้นแรกของเรานะคะ ที่มีหอนำนะคะเด็กๆนี่คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะหมอนเองค่ะเด็กๆหมอนนะคะ หมอนของเรามีหอนำนะคะหอหีบนำหน้านะคะลูก หมอน หมอนมาดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ชิ้นต่อไปของเราคะอันนี้บ้างเลยนะคะ เป็นสัตว์นะคะ ที่กินเนื้อได้นะคะ ที่ทานเนื้อได้เลย มันคืออะไรอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ หมูอุดอุดของเรานั่นเองนะคะ หมู หมูนะคะ หมูเรามาดูชิ้นต่อไปค่ะ เป็นสัตว์เหมือนกันค่ะเด็กไม่ยากเลย นี่คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะหมีค่ะเด็กๆหมี หมี นี่คืออะไรคะเด็กๆหมา ใช่แล้วค่ะหมาต่อไปค่ะอีกชิ้นหนึ่งของเรานะคะ ที่มีหอนำเลยนะคะเขาคืออะไรคะ เอาไว้ใส่ได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่า ถูกต้องค่ะเด็กๆหมวกนะคะ หมวก หมวกค่ะ หมวกของเรานั่นเองนะคะ หมวก ค่ะ เด็กๆก็ลองไปหาวัตถุหอนำที่อยู่ในบ้านของเราดูนะคะลูกเราทบทวนอีกรอบนึงนะคะ มีอะไรคะ หมวก อะไรคะ หมอน อะไรคะ หมู หมา หมีค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักนะคะ วัตถุหรือสิ่งของนะคะ ที่มีหอนำค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆสังเกตและเห็นง่าย ๆนะคะ เห็นที่ไหนก็รู้ว่าตัวนี้นะคะ หอนำค่ะเด็กๆ